เต้าส่วนน่ากินมากเลยค่ะ เหนียวกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมนะคะ หวานอร่อยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ทำกินได้อร่อยง่ายๆ by PoPla ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเต้าส่วนเหนียวๆกันค่ะ ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาคั้นน้ำกะทิกันเลยนะคะ เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดนะคะ อันนี้เราซื้ออันนี้มาจากตลาดแล้วนะคะ หรือว่าเราอาจจะเอาเป็นกะทิกล่องก็ได้นะ แต่ถ้าเรา น้ำกะทิอันนี้เราก็จะ มีความ อร่อยมากขึ้นนะ อันนี้เราจะขยำไปเพื่อให้จะให้เอาหัวกะทินะ ให้มันเข้มข้นนะคะ เราก็จะได้หัวกะทินะคะ ที่เข้มข้นเลยค่ะ นี่เลย เราได้เรียบร้อยแล้วค่ะ หัวกะทิของเรา น้ำกะทิ ที่เป็นหัวกะทินะคะ วันนี้เราจะมาทำเต้าส่วนกันค่ะ ทำเต้าส่วนกันนะคะ เขาจะมีเคล็ดลับความอร่อยด้วยนะคะ ของเมนูนี้นะคะ คือวัตถุดิบค่ะ วัตถุดิบต้องคุณภาพนะ เทคนิคการเตรียมอาหาร แล้วก็การปรุงรสชาติ ไอ้เนื้อถั่วเขียวเนี่ยต้องเนียนสุกพอดีนะ และยังมีความเป็นเนื้อถั่วเขียวอยู่ น้ำแป้งก็ต้องเหนียวกำลังพอดี แล้วก็ความหวานมันจะได้ตัดกับไอ้น้ำกะทิเนี่ยอย่างลงตัวค่ะ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมของเต้าส่วนกันเลยนะคะ ก็คือตัวถั่วเขียวนี่ค่ะ ที่เรากระเทาะเปลือกนะคะ อันนี้เราจะแช่น้ำไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำเปล่า นะคะ แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นแป้งมันสำปะหลัง อันนี้ผสมกับแป้งเท้ายายม่อมเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หัวกะทิที่เราคั้นกันไปแล้ว เตรียมไว้แล้วค่ะ แล้วก็ใบเตยค่ะ มัดให้ดูสวยงามนะคะ เกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาผสม แป้งกันก่อนนะคะ เอาน้ำผสมลงไปเลยค่ะ คนให้แป้งละลายนะคะ เต้าส่วนขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลยวัตถุดิบก็มี ไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง แล้วก็ ถั่วเขียวนี่ก็จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ บรรดาถั่วทั้งหลาย ขนมไทยๆเราเนี่ย จะทำง่ายๆ เน้นกะทิเป็นหลักเลย และกะทิเราคั้นเองก็จะดีกว่ากะทิกล่อง แล้วเราก็จะได้ความมัน อันนี้เรา คนให้ละลายทั้งหมดเลยนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ อันนี้ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งเรา เดี๋ยวเราจะเอาตัวอันนี้ค่ะ เนี่ยเราจะเอาถั่วเขียวของเราเนี่ยไปนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งค่ะ ตอนนี้เราจะเอาถั่วเขียวมานึ่งนะคะ เราจะใช้ความร้อนปานกลางนะคะ ในการนึ่งเนี่ยเราจะใช้เวลาประมาณ30นาทีนะคะ ในการนึ่ง เราก็จะลองชิมว่าถั่วเขียวเราเนี่ยสุก หรือยังนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาพักไว้ก่อนค่ะ ถ้าถั่วเขียวยังไม่สุกนี่เราก็นึ่งไปเรื่อยๆจนสุกเลยนะคะ อันนี้เราเตรียมหม้อต้มนะคะ เพื่อจะต้มน้ำตรงนี้ให้เดือดค่ะ แล้วเราก็ใส่ใบเตยลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เราจะต้มใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เราจะเติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปค่ะ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปนะคะ ให้ได้น้ำเชื่อมที่ กลมกล่อมนะคะ อันนี้เราเคี่ยวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเร่งไฟให้มันเดือดนะคะ แล้วเราก็จะเอาไอ้ตัวใบเตยออก แล้วเราก็จะหยอด นะหยอด เราจะหยอด <coughs> น้ำผสมแป้งลงไปทีละนิดนะคะ เราจะกวนจนน้ำเหนียวได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราจะกวนไปหยอดไปเรื่อยๆ ผสมแป้งลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะใส่ลงไปเรื่อยๆ ใส่ลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเราก็จะปิดไฟแล้วก็ใส่ถั่วเขียวที่เรานึ่งแล้วนะคะ ลงไปกวน ให้ถั่วเขียวเนี่ยมันท่วมทั่วน้ำเชื่อมเลยนะคะ แล้วก็พักไว้ ให้เต้าส่วนเย็น ตอนนี้เราก็จะใส่ เคี่ยวไปเรื่อยๆ นี่เราจะกวนให้ถั่วเขียวมันจะนึ่งทั่วน้ำเชื่อมเลยนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยละ หลังจากที่เราทำเต้าส่วนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราตักขึ้น ตอนนี้เราจะมาทำน้ำกะทิกันค่ะ ที่เราคั้นไว้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาต้มค่ะ ที่เราต้มหัวกะทินะคะ เดี๋ยวเราต้มด้วยไฟอ่อนๆนะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยเกลือลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวให้กะทิมันพออุ่นก็พอนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ให้มันแตกมันนะ แล้วสักพอเราเรียบร้อยเสร็จเราก็จะพักไว้ค่ะ หัวกะทิของเรา โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่ชาม ตักเต้าส่วนใส่ชาม แล้วเราก็ราดน้ำกะทิกันนะคะ ก็รับประทานได้เลยค่ะ เต้าส่วนน่ากินมากเลยค่ะ เหนียวกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมนะคะ หวานอร่อยเลยค่ะ
อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปกันค่ะ แล้วพบกันนะคะ ช่องทำกินได้อร่อยง่ายๆ by PoPla ค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ ดูแลตัวเองกันค่ะ สวัสดีนะคะ